สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่เข้ามาชมคลิป ของวันนี้วันที่ 29 กันยายน 2567 วันนี้ก็มาคุยเรื่องอ้อย สายพันธุ์คั้นน้ำครับ อ้อยสายพันธุ์คั้นน้ำ ที่น่าปลูก นอกเหนือจากสุพรรณบุรี 50 สุพรรณบุรี 1 แล้วก็ มีอ้อยเขียวลาวครับ หลายท่านก็รับรู้แล้วว่ามันมีอ้อยอยู่นี่ในสารระบบของอ้อยคั้นน้ำแต่บางท่านก็ยังไม่รู้ ก็มาแนะนำสายพันธุ์ไว้นะครับ อ้อยเขียวลาวเป็นอ้อยที่แตกกอดีทนทานไม่ล้ม สูงออกดอกช้า ข้อดีของอ้อยเขียวลาวมีมากครับ ทดแทนไอ้ข้อไม่ดีมันไปข้อไม่ดีของมันก็ คืออะไรก็ยังไม่ค่อยมีนะครับ ข้อไม่ดีของมันคือดีครับ นี่แหละ เป็นอ้อยที่คั้นน้ำอร่อยสีน้ำสวย ลำตรง ไม่แตกกอลำไม่แตก ลำไม่แตกครับ อีกกอนี้ผมตัดไปมันเพิ่งจะ ขึ้นมาใหม่ เนี่ยผมขายพันธุ์ไปบ้างอะไรบ้างครับก็มีขึ้นมาใหม่ เพราะว่ายังเข้ามาก็รกๆเหมือนกันไม่ได้เก็บหญ้าเลย พอดีว่าเอาไว้ความชื้นมันช่วงนี้ฝนมัน ทิ้งช่วง เดี๋ยวความชื้นมันไม่มีก็เลยไม่เอาหญ้าออกให้หญ้ามันช่วย ความชื้นท่านหน่อย อนาคตมีครับอ้อยชนิดนี้ครับปลูกได้รับรองได้ว่ามีอนาคตแน่นอน ลำไม่เล็กครับลำก็ได้มาตรฐาน ลำไม่เล็ก ทนแล้ง ข้อดีของมันคือมันไม่ล้มครับมันสูงไปเรื่อยๆครับแล้วไม่ออกดอก ต่างกับสุพรรณ50ครับ พอ 7-8 เดือนนี้ก็เริ่มตั้งธงแล้วเตรียมออกดอกแล้ว ถ้าตัดไม่ทันก็เรียบร้อย ก็ ปล่อไป นะถ้ารีดไม่ทันขายไม่ทัน ปลูกไว้ดีครับเสริมไว้บางทีเราอาจจะเครียดกับไอ้สุพรรณ50ที่ปัญหามันเยอะ ก็ปลูกอ้อยเขียวลาวปนๆไว้ อ้อยสายพันธุ์นี้มาจาก ผมรู้จักจากไร่ชโลธรครับถึงเอามาปลูกแล้วก็ ทดลองเอามา ให้พรรคพวกลองเอาไปคั้นดูก็พวกก็บอกใช้ได้ ปลูกเยอะๆเลยผมก็ปลูกไว้ เยอะเหมือนกันอ่ะ300 กว่ากอครับ ปลูกไว้ที่นู่นที่นี่บ้างแซมๆกันไว้เป็นแนวกันลมบ้าง ปลูกเอาไว้ขยายพันธุ์ขายพันธุ์บ้าง ใครสนใจต้นพันธุ์ก็สอบถามจากผมหรือว่าถามจาก ไร่ชโลธรก็ได้นะครับ หรือว่าไร่สมใจนี่ก็มีครับสายพันธุ์ดีๆไปสอบถามเอาสายพันธุ์แท้ๆไม่แหกตาไม่หลอกลวง การทำมาหากินเราก็ต้องเนี่ยครับเชื่อใจมั่นใจกันใครถ้าว่า ความมั่นใจเขาว่ามันมีค่ายิ่งกว่า ทองคำ มันก็จริงครับ ถ้าเราได้ไว้วางใจใครแล้วเนี่ยเราก็จะเชื่อใจมั่นใจ ไว้ใจได้ไม่หลอกลวงไม่ โกหกเรา อย่าไปหาทำนะครับหลอกลวงเขา กินน่ะ เหมือนเราอะครับถ้าไปเราโดนหลอกเราก็ไม่ชอบเหมือนกันนะครับถ้าใครมาหลอกเรา แล้วเราก็ไม่คิดจะหลอกใครซะด้วย คือถ้า ถึงอะไรก็ช่างครับมีก็มีบอกหมดก็หมดไม่ใช่ว่าเอาอย่างอื่นแจมไป แล้วไปแก้ตัวเอาข้างหน้า แบบนี้มันก็ ถ้าครั้งหนึ่งก็อาจจะอนุโลมแต่ถ้าบ่อยครั้งเขาก็คงจะ เบื่อหน่ายนะครับไม่เชื่อมั่นในคำพูด ก็มาแนะนำสายพันธุ์ครับ ก็มีเนี่ยครับนอกจาก เขียวลาวก็มี เหลืองเกษตรศาสตร์60อีกตัวหนึ่งที่ว่าปลูกแล้วมันทนกันลมถ้าว่าใครไปปลูกตามทุ่งไร่ไปนานะ ลมมันแรงอ่ะ 2,000เนี่ย ปลูกไว้ ไม่ล้มครับอ้อยเป็นอ้อยที่ไม่ล้มอ้อยที่ รากมันยึดโยงกับดินดี แข็งแรง ทนต่อโรค ทนทานต่อโรคแมลง อยู่ได้หลายต่อครับถ้าตัดดีๆครับ ใครสนใจก็สอบถามได้นะครับ กับเพจที่ว่าเขาขายอ้อยนานๆแล้วอะเชื่อมั่นเราก็ซื้อสายพันธุ์ดีๆแบบเนี้ยเก็บไว้ ดีกว่าไปปลูกอยู่แค่ 2-3 สายพันธุ์ พอเวลามันมีปัญหาขึ้นมาปั๊บก็โอ้ยบ่นไม่รู้จะแก้ยังไงผมเจอผมเห็นบ่อยครับ มาบ่นกันโอ้ไส้เน่ามั่งลำแตกมั่งคั้นน้ำสีไม่สวยบ้าง พอถึงฤดูมันอ่ะมันก็ ไอ้อ้อยเนี่ยสัญชาตญาณของมันเนี่ยก็คือว่าอยากจะขยายเผ่าพันธุ์ถึงว่ามันจะ ป่วยแค่นั้นมันก็จะเอาตัวให้รอดนะครับดิ้นให้เกิดจนได้แหละ คนขายก็ อยากจะได้แต่เงินโดยไม่คิดถึง ผู้ค้าร่วมนะครับก็คือเอาอะไรไปให้ก็ไม่รู้บางทีอ้อยเสียอ้อยอะไรก็ไปขาย ทีนี้ไปขายแล้วคั้นน้ำคนซื้อไปแล้วก็ต้องยังไงจัดใจคั้นออกมาคุณภาพน้ำก็ไม่ดี พอคุณภาพน้ำไม่ดีก็ขาดทุนนะถ้าไม่ขายก็ต้องขาย เนี่ยมันก็ยึดโยงกันไปเรื่อยๆเลยครับเหตุการณ์ต่างๆมันถึงจะเกิดขึ้น ถึงว่าสัจจะคำพูดเนี่ยให้มันสำคัญที่สุดคนเรา เชื่อมั่นในคำพูดแล้วต่อไปอะไรมันก็จะตามมาดีๆกับเราเสมอครับ เรามาพูดถึงอ้อยเขียวลาวแล้วก็อ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์60วันนั้นผมก็ถ่ายไปแล้วครับอ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์60วันนี้ก็ มาพูดถึงอ้อยเขียวลาว แล้วผมก็มีอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ผมปลูกไว้เยอะก็คือ อ้อย เขียวไต้หวันครับ ตรงนี้ด้านนี้ครับผมปลูกไว้เยอะเลย100 กว่ากอได้เริ่มโตแล้ว ถ้าใครจะสั่งนะ นี่ครับ กอนี้พอจะได้เป็นตัวอย่างให้ดูหน่อย อันนี้ปลูกข้อตาเดียวนะครับนี่ ปลูกท่อนหนึ่งอะครับแต่ว่ามันแตกมันขึ้นมาต้นเดียวผมตัดไปขยายพันธุ์แล้วก็เลยเนี่ยลูกมันก็ออกมานะครับนี่ตาเดียวนะครับเนี่ย อ้อยเขียวไต้หวัน เขียวลาวเขียวไต้หวันเหลืองเกษตรศาสตร์ คลิปนี้ก็แนะนำอ้อยดีๆกันแค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็มาดูใหม่ใครชอบก็กดไลค์ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนี้ครับ มันเป็นวิถีทาง ช่องทางให้เราแลกเปลี่ยนความรู้ความคิด เชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรครับก็ไม่ต้องจดจำ แนะนำกันไปเท่าที่เรามีความรู้ครับผม สวัสดีครับ